สวรรค์ดาวแผ่นดิน ชนทั้งสิ้นจงเปรมปรี สรรเสริญสดุดี พระผู้มีพระองค์ประทาน ชาวเรา ดวงเกลือวันเธอ ผู้ทรงสร้างฟ้าและดิน ขอบพระคุณเจ้าชีวิน ชนทั้งสิ้นกราบวันเธอ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน
อาเมน
ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงเป็นสมณนิรันดรแห่งพันธสัญญาใหม่ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงสร้างข้าพเจ้าทุกคนให้เป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ทรงชีวิตของพระเจ้าข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นชาวสวรรค์ร่วมกับบรรดานักบุญข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดรพระองค์ทรงพระกรุณาประทานชีวิตของพระองค์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอาศัยศีลล้างบาป ขอทรงช่วยเหลือผู้ที่พระองค์ประทานความชอบธรรม ให้มีความหวังจะได้ชีวิตอมตะ บรรลุถึงความรุ่งโรจน์อย่างสมบูรณ์ตลอดไปด้วยเถิด ท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร อาเมน
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เวลานั้นเปาโลเดินทางมาถึงเมืองเดอร์บีและเมืองลิสตรา ที่เมืองนี้ศิษย์คนหนึ่งชื่อทิโมธี มารดาของเขาเป็นคริสตชนชาวยิว แต่บิดาเป็นชาวกรีก เขาเป็นที่นับถือของบรรดาพี่น้องคริสตชนที่เมืองลิสตราและเมืองอิโคนิอุม เปาโลต้องการให้เขาร่วมเดินทางไปด้วย จึงให้เขาเข้าสุนัตเพื่อเอาใจบรรดาชาวยิวที่อยู่ที่นั่น เพราะทุกคนรู้ว่าบิดาของเขาเป็นชาวกรีก เมื่อคณะของเปาโลผ่านไปตามเมืองต่างๆ ก็แจ้งให้บรรดาคริสตชนรู้ข้อกำหนดที่บรรดาอัครสาวกและผู้อาวุโสตกลงกันที่กรุงเยรูซาเล็ม เตือนเขาให้ปฏิบัติตาม บรรดากลุ่มคริสตชนจึงมีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้น และมีจำนวนคริสตชนเพิ่มมากขึ้นทุกวัน พระจิตเจ้าทรงห้ามคณะของเปาโล ประกาศพระวาจาในแคว้นอาเซีย เขาจึงเดินทางผ่านแคว้นฟรีเจีย และแคว้นกาลาเทีย มาถึงแคว้นมิเชีย เขาพยายามเข้าไปในแคว้นบิทิเนีย แต่พระจิตของพระเยซูเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้เข้าไป เขาจึงเดินทางผ่านแคว้นมิเชีย ไปถึงเมืองโตอาส เวลากลางคืน เปาโลเห็นนิมิต ชาวมาซิโดเนียคนหนึ่งยืนอยู่ อ้อนวอนเปาโลว่า โปรดข้ามมาในแคว้นมาซิโดเนีย และช่วยพวกเราด้วยเถิด เปาโลเห็นนิมิตนี้แล้ว พวกเราก็หาโอกาสเข้าไปยังที่นั่น เพราะเชื่อว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้ไปประกาศข่าวดีแก่ชาวแคว้นนั้นด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงโห่ร้องรำพระเจ้า ด้วยเสียงกึกก้อง อัลเลลูยา
แผ่นดินทั้งมวลเอ๋ย จงโห่ร้องสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด จงรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดี จงเข้ามาเฝ้าเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ จงโห่ร้องด้วยความปรีดา
จงโห่ร้องรำพระเจ้า ด้วยเสียงกึกก้อง อัลเลลูยา
จงรู้ไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างเรา เราเป็นของพระองค์ เป็นประชากรของพระองค์ เป็นฝูงแกะที่ทรงเลี้ยงดู
จงโห่ร้องรำพระเจ้า ด้วยเสียงกึกก้อง อัลเลลูยา
พระองค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระทัยดี ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิตย์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์คงอยู่ทุกยุคทุกสมัย
จงโห่ร้อง รำพระเจ้า ด้วยเสียงกึกก้อง อัลเลลูยา
เชิญยืน
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อัลเลลูยา
ถ้าเราท่านทั้งหลายกลับคืนชีพพร้อมกับพระคริสตเจ้าแล้ว ก็จงใฝ่หาแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบนเถิด ณ ที่นั่นพระคริสตเจ้าประทับเบื้องขวาของพระเจ้า
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอน
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ถ้าโลกเกลียดชังท่านทั้งหลายก็จงรู้ไว้เถิดว่าโลกเกลียดชังเราก่อนแล้ว ถ้าท่านทั้งหลายเป็นฝ่ายโลกโลกก็คงรักสิ่งที่เป็นของตน แต่เพราะว่าท่านไม่ได้เป็นฝ่ายโลกและเราเลือกท่านออกมาจากโลก โลกจึงเกลียดชังท่าน จงจำวาจาที่เราบอกแล้วเถิดว่าผู้รับใช้ย่อมไม่เป็นใหญ่กว่านายของตน ถ้าเขาเบียดเบียนข่มเหงเราเขาก็จะเบียดเบียนข่มเหงท่านทั้งหลายด้วย ถ้าเขาปฏิบัติตามวาจาของเราเขาก็จะปฏิบัติตามวาจาของท่านทั้งหลายด้วย แต่เขาจะทำทุกอย่างเช่นนี้แก่ท่านก็เพราะนามของเราเพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะผมก็ได้รับเชิญไปร่วมในงานคอนเสิร์ตนะครับของวงสวนพลูคอรัส ซึ่งก็เป็นวงที่รู้จักกัน หลังคอนเสิร์ตก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็น conductor แล้วก็แลกเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับการทำวงดนตรีการขับร้องประสานเสียงแล้วก็ได้ข้อคิดเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการปรับ วิธีการที่เราจะใช้กับนักขับร้องการปรับให้เข้ากับคนปรับตัวเองให้เข้ากับคนที่เราทำงานด้วย ซึ่ง แน่นอนว่ามันก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้ว ในการทำงานหากเราจะยึดตัวเราตัวเองมันจะไม่ง่ายกว่าหรือว่าถ้าเกิดเรามันจำเป็นจะต้องปรับขนาดไหน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนนั้นมันจะได้อะไรขึ้นมา พี่น้องเรื่องราวของทิโมธีในวันนี้บทอ่านที่1ทิโมธีมารดาเป็นคริสตชนบิดาเป็นชาวกรีก แต่ว่าเปาโลต้องการให้ทิโมธีเป็นที่ยอมรับของบรรดาคริสตชนชาวยิวจึงขอให้ทิโมธีนั้นเข้าสุนัต ซึ่งถามว่าจำเป็นไหม เราทุกคนก็ตอบได้ว่าไม่จำเป็นเพราะแม้แต่เปโตรเองก็จะบอกว่าอย่าให้คนมาเป็นที่จะมาเป็นคริสตชนนั้นต้องแบกแอกหรือว่าถือภาระแบบชาวยิวเลย แต่เนื่องจากว่าคริสตชนชาวยิวก็ยังติดธรรมเนียมของบรรพบุรุษอยู่ ช่องทางหนึ่งที่จะช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือก็เอาอกเอาใจนิดหน่อย พี่น้องที่รักคนที่เปิดใจเขาก็จะยอมรับแล้วก็มองเห็นสิ่งที่คนทำงานพยายามจะปรับเปลี่ยนพยายามจะให้ใจกับเขาอยู่แล้วแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบคนที่มีอคติทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่สนใจ เหมือนกับที่พระเยซูเจ้าบอกในพระวรสารวันนี้โลกเกลียดชังเรา ไม่ใช่เพราะว่าโลกเกลียดชังพวกท่านแต่เพราะว่าโลกเกลียดชังเราก่อนแล้ว พี่น้องที่รักกันปรับเปลี่ยนเพื่อเข้าสังคมปรับเปลี่ยนเพื่อพระอาณาจักรของพระเจ้าปรับเปลี่ยนเพื่องานของพระเจ้าอาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้งานอภิบาลของเรางานต่างๆของเราชีวิตคริสตชนของเรานั้น ดำเนินไปด้วยดีมากขึ้นการประกาศพระวาจาของพระเจ้าการดำเนินชีวิตต่างๆเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง พี่น้องครับหากบางเรื่องไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเราไม่ได้ทำร้ายใครเราไม่ได้ทำผิดเราไม่ได้ทำบาปแต่อาจจะมีประโยชน์เพราะช่วยทำให้เรานั้นทำงานได้สะดวกขึ้นทำให้พระวาจาทำให้ชีวิตของพระเจ้านั้นเข้าไปถึงผู้อื่นได้ง่ายขึ้นเราก็อาจจะลองวิธีการใหม่ๆเหมือนกับนักบุญเปาโลวันนี้ก็ได้ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อาจเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าทรงข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ตรอมตรำประกาศบูชาของข้าพเจ้า พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้ด้วยเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระกรุณารับสักการะบูชาจากประชากรของพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือคุ้มครองเขาอย่าปล่อยให้สูญเสียพระพรที่ได้รับแล้วนี้แต่ขอให้บรรลุถึงพระพรนิรันดรด้วยเถิดท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นที่จะแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ตลอดกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระคริสตเจ้าองค์ปัสกาของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงถวายองค์เป็นยัญญบูชาพระองค์ท่านทรงชนะบาปและความตายทุกสิ่งที่เสื่อมเสียไปจึงได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่แล้วมนุษย์ก็ได้รับชีวิตสมบูรณ์ในพระองค์ท่าน ดังนั้นพระศาสนาจักรทั่วโลกร่วมกันชื่นชมโสมนัสฉลองปัสกาทั่วหน้ากันอีกทั้งทวยเทพเทวาก็พร้อมกันถวายพระเกียรติสดุดีเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าณบุญโยเซฟภัสดาของพระนางบรรดาคราสาวกนักบุญทุกท่านบุญยราศีนิโคลัสและบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าทรงสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาพร้อมกันว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
สันติสุขกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระเมตตาปกปักรักษาผู้ที่พระองค์ทรงช่วยไว้ให้ได้รอดพ้นตลอดไป ขอทรงพระกรุณาโปรดให้ผู้ที่ได้ทรงไถ่ด้วยพระทรมานของพระบุตรได้ชื่นชมยินดีในการกลับคืนพระชนมาชีพของพระองค์ท่านด้วยเถิดท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วเชิญไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า317ลูกขอวันทา บารดา ทรงธรรม เรือสัตว์ละลำผู้ดำวิญญาณ ลูกขอมอบกายถวายชีวา ขอพระมารดา โปรดเอื้อเจือจุน ความสุขกายใจ หรือภัยปีทา